สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มารีวิวเกี่ยวกับการปลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยมาแรงอันดับหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ไม่มีตกเลยนะคะยังครองแชมป์สำหรับกระแสการตอบรับจากเพื่อนๆที่สนใจ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามหานะคะ ซึ่งมีเพื่อนของเราหลายคนนะคะ ที่รับต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวไปปลูกนะคะ วันนี้กิกกี้ก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันค่ะต้นนี้คือต้นแม่นะคะ เป็นต้นแม่ที่มีการแบ่งต้นลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้คือต้นแม่ แต่ว่ามีต้นลูกจำนวนมากค่ะ ต้นแม่ต้นนี้นะคะ ก็เป็นอีกต้นนะคะที่ เป็นลักษณะติดชมพูค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ได้รับจาก ต้นแม่ต้นนี้นะคะ ก็จะได้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวติดชมพูนะคะ ดังนั้นถือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่สวยงามแล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่กระแสแรงจริงๆค่ะ นี่คือการแตกหน่อนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากจะพาเพื่อนๆมารีวิวมาดูต้นแม่ที่ผลิตลูก แล้วก็แบ่งปันต้นลูกให้พวกเราในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นที่อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะว่าวิธีการดูแลนะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยไม่ค่อยชอบน้ำนะคะจากที่เรามีประสบการณ์ในการปลูกเนี่ยถ้าเรารดน้ำมากๆนะคะ ต้นจะใหญ่ก็จริงค่ะ แต่ว่าการจ่ายลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะรดน้ำสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะสำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นลูกค่ะที่แยกออกมาจากต้นแม่ที่เมื่อกี้กิกกี้ได้ขายนะคะ ต้นนี้เป็นต้นลูกค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีต้นหลานค่ะ นี่คือกลุ่มของต้นหลานนะคะที่ผลิต จำนวนลูกๆหลานๆนะคะ ให้มีจำนวนมาก ซึ่งวิธีการง่ายๆนะคะ กรณีที่เพื่อนๆอยากจะให้มีต้นลูก เยอะๆแบบนี้นะคะ นอกจากเราจะดูแลเรื่องดินนะคะ ดินนี่ก็ต้องสำคัญนะคะ ดินต้องโปร่งนะคะ วัสดุที่ใช้ในการปลูกเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เราปลูกเสน่ห์จันทร์ทั่วๆไปเพียงแต่ว่าให้พยายามเช็คดินอย่าให้ดินแน่นนะคะ หากดินแน่นก็เปลี่ยนดินหรือว่าเพิ่มดินหรือว่าเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะช่วยทำให้เสน่ห์จันทร์โตเร็วนะคะ แต่หากอยากให้มีต้นลูกเยอะๆนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือการปลูกแบบไม่ต้องใช้ต้นตรงค่ะ เราใช้วิธีการปลูกแบบต้นเอียงนะคะ นี่คือลักษณะการปลูกแบบว่าใช้ต้นลักษณะให้เอียงเพื่อที่จะให้รากที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ เกาะติดดินแล้วก็ดูดซึม เอาสารอาหารนะคะ เพื่อมาหล่อเลี้ยงทั้งต้นที่เป็นต้นแม่แล้วก็ต้นลูกค่ะ ดังนั้นนะคะจะสังเกตว่าถ้าเราปลูกลักษณะต้นเอียงแบบนี้นะคะ จะแทงหน่อหรือว่าแทงต้นลูกขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เร็วด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ลองทดลองวิธีนี้ดูนะคะ หากเราปลูกต้นเอียงค่ะ นอกจากเราจะได้ต้นแม่สวยๆแบบนี้นะคะ เราก็ยังได้ต้นลูกจำนวนมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่มาแบ่งปันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือว่าถูกต้องที่สุดนะคะ แต่กิกกี้ก็อยากจะแชร์แบ่งปันสำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวสวยๆแล้วก็มีต้นลูกจำนวนมากๆ เผื่อเพื่อนๆจะได้ช่วยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนรอตามหาเราก็อยากได้ค่ะ หากเราผลิตต้นลูกได้มากๆนะคะ ราคาก็จะไม่แรง เราก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆของเราก็จะมีความสุขที่ได้รับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเอาไปปลูกนะคะ ส่วนคนแบ่งปันนะคะ เราก็มีความสุขที่ได้มอบต้นไม้สวยๆนะคะ โดยเฉพาะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวให้กับเพื่อนของเราค่ะ และวันนี้ค่ะกิกกี้ก็มารีวิวนะคะ รีวิวแล้วก็พาทุกคนมาชมวิธีการหรือเทคนิคง่ายๆ ในการดูแลเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเพื่อให้มีต้นลูกจำนวนมาก มีลูกดกแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทักถามว่าตอนนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ มีจำนวนต้นลูกพร้อมจะแบ่งปันหรือไม่ และนี่ก็คือต้นลูกนะคะ ที่ยังไม่ได้แยกค่ะ ก็ตั้งใจว่าเร็วๆนี้แหละค่ะจะแยกนะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะมีเวลานะคะ กิกกี้ก็จะแบ่งแยกต้นลูกใส่กระถางเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ วันนี้ลาทุกคนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่กดติดตามกด Subscribe เพื่อให้กิกกี้ได้มีโอกาสได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ลาทุกคนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ